ทำพัดลมกรงกระรอกกันนะครับสำหรับทุกวันนี้ เครื่องนวดข้าวขนาดเล็กที่ทำจากถัง200 ลิตรของช่างก๊อฟนนท์นั้นนะครับ มีเพจปลอม ดูดเอาคลิปดูดเอารูปภาพไปลงโปรไฟล์แล้วก็ไปหลอกเอาเงินชาวบ้านนะครับ ผ่าน Messenger ที่เพจ Facebook นะครับ ผมก็จะเป็น นี่นะครับผม มอเตอร์สตาร์ทรถไถนา ตอนนี้ เพจนี้หลอกเอาเงินคนเยอะนะฮะ แต่ลูกค้านั้นต้องโทรมาถามผมว่าให้โอนไหมนะครับ ลูกค้าบางท่านฉลาดไหวพริบดีก็ ขอ วิดีโอคอล นะฮะ พอลูกค้าวิดีโอคอลผ่าน Messenger แล้ว ไม่รับ แล้วก็ไม่ให้ดูหน้า นี่คือแก๊งมิจฉาชีพนะครับสำหรับผมแล้วไม่มีเงินโอนมัดจำ 3,000 บาทนะครับ เครื่องผมราคา 15,800 บาท ไม่รวมค่าจัดส่ง ไม่มีมัดจำ นะครับ สั่งทำแล้ว เมื่องานผมเสร็จนะครับ ผมจะโทรหา หรือจะแจ้งผ่าน Messenger แจ้งผ่านไลน์นะครับ ผมจะมีเงื่อนไข นะฮะ ผมจะมีเงื่อนไขก่อนส่งนะครับ ต้องมาคุยกันผ่านไลน์แอปพลิเคชันนะครับ ผูกมัดกับมือถือ1เบอร์1เครื่อง เพราะฉะนั้นมิจฉาชีพนั้นเขาจะไม่เลือก คุยทาง ไลน์แอปพลิเคชันนะครับ พวก เพจมิจฉาชีพนั้นเขาจะขายผ่านเพจออนไลน์ เพจ Facebook ซะส่วนใหญ่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพจส่วนตัว หรือ แฟนเพจนะครับ หลายคนนั้นไปสมัครยืนยันตัวตนใช้สิทธิของการยืนยันตัวตนเดือนละ330 บาท เดือนละ 3,300 บาท เพื่อที่จะไม่ให้เพจอื่นนั้นดาวน์โหลดคลิปดาวน์โหลดภาพได้ นะครับ เพื่อ ยืนยันสิทธิ์ในการใช้ Facebook นั่นเองครับ Facebook ก็จะมีส่วนได้อยู่ 3,000 กว่าบาท เพราะฉะนั้นเมื่อยืนยันตัวตนแล้วก็จะมีเครื่องหมายถูกสีฟ้าที่ หลังชื่อของเพจ เครื่องหมายเล็กๆเพจสีฟ้ามี วงเดือนหรือมีกงจักรรอบเครื่องหมายติ๊กถูกสีฟ้า แต่ ต้องจ่ายเงิน ให้ Facebook เดือนละ330 หรือ แฟนเพจก็จะ 3,300 บาท นะฮะต่อเดือน สวัสดีทุกท่านครับ เราจะทำพัดลมกรงกระรอกสำหรับเครื่องนวดข้าวกันครับผม ตัดแผ่นเหล็กนะฮะตัดแผ่นเหล็กก็ตามขนาดครับผมต้องการพัดลมกรงกระรอกยาวเท่าไหร่ ก็ใส่เลยครับผมการม้วนเหล็กของผมนะครับ เป็นฟรีสไตล์เราจะม้วนใหญ่ม้วนเล็ก แล้วก็จะมี เครื่องมือม้วนก็ทำเองนะครับ ออกแรงนิดหน่อย ถือว่าออกแรง เพื่อแลกเงินออกแรงให้ได้